โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับลูกชายของเจ้าแห่งโจรสลัด พอร์กัส ดี เอส นะครับผมก็นะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวตัวละครนี้กันครับผม นะทีแรกพี่ว่าจะรีวิวตัวละครที่ buff มาเก่งที่สุดนะครับลองไปกากสุดเลยนะ แต่ว่าทีนี้ขี้เกียจนะครับก็เลยรีวิวตามใจชอบแล้วกันอยากรีวิวตัวไหนก็รีวิวไปเลยนะครับผมก็นะครับ S หลัง buff มาใหม่นะครับผม skill หนึ่งเหมือนเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยน skill สองปรับเปลี่ยนตรงที่ว่าใช้โดนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ cooldown ไวขึ้นนิดนึง นะครับผมแล้วก็คุณสมบัตินะครับ จากที่นะครับผม ตัวเองชิงสมบัติแล้วโดนขัดจังหวะได้ตลอดนะครับผมเขาก็จะป้องกันสถานะอะไรแบบหายมึนงงเหมือนของเลลี่เลยนะเวลาดึงธงแล้วตีต้องตีให้แบบ ต้องตีกี่ครั้งอะครับตัวละครนี้ตีครั้งที่สามจะเป็นการตีล้มอะไรแบบนี้นะก็จะสามารถตีล้มในมือของเลลี่นะครับผมก็จะโดนขัดจังหวะไม่ได้ขัดจังหวะได้แค่ตีครบจำนวนที่ตีได้สูงสุดนะครับปกตินะ แล้วก็นะครับ เพิ่มในส่วนของการเร่งเลือดมานะครับผมก็ skill สอง cooldown ไวขึ้นเหมือนเดิมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่มในส่วนของการเร่งเลือดมานะครับผมแล้วก็ มีการลดความเสียหายนะครับผมเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะลดความเสียหายมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีแค่นี้นะเอส buff มาเหมือนไม่ได้ buff เลยนะลองไปเล่นมาดูแล้ว skill สองก็ค่อนข้างช้ามากเลยนะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับว่าเอสเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับผมไปลุยกันเลย โอเคครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่กันในด่านของอารอนปาร์คนะครับผมนะทีมตรงข้ามนะครับผมก็มีเป็นบิ๊กมัมนิกะนะครับผมแล้วก็โซโลนะครับสองตัวทีมพี่ก็มีนิกะสองตัวกับโซโลหนึ่งตัวนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่า พอร์กัส ดี เอส ของเรานะครับผมจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับไปกันเลยนะฮะ เหมือนตีเร็วขึ้นด้วยนะครับผมตีปกติไวขึ้นนะ ไม่ไวขึ้นมากเท่าไหร่นะครับอาจจะ เทียบไม่ต่างเลยก็ว่าได้นะครับ มันก็แค่บอกว่าโดนง่ายขึ้นนะครับผม นี่จังหวะนี้เคาน์เตอร์ไปฮะ เรียบร้อยมาตีเราก็เรียบร้อยดีครับจังหวะนี้ skill สองไปฮะผมนี่ นี่ครับผมเป็นไง <laughs> โดนง่ายขึ้น โดนง่ายขึ้นเท่ากับอะไรเท่ากับใช้ไม่ทันไงใช้ช้าไปนะฮะโอ้โห เราเป็นสายวิ่งจริงๆไหมเนี่ย เป็นสายวิ่งที่ยังไม่ได้ไปดึงธงสักธงเลยนะครับผม จังหวะนี้ เป็นสายวิ่งที่ยังไม่ได้ดึงธงสักธงเลยนะครับผมจังหวะนี้มีนิกะมานะฮะ มาครับผม นี่ไงเคาน์เตอร์ไปครับผมไม่กระเด็นนะครับมันไม่ซัดปิวหรือว่ามันกันน็อกแม็กไม่อยู่ธงก็ไม่รู้นะ skill นี้โดนง่ายขึ้นนะฮะโดนง่ายขึ้นนะฮะง่ายขึ้นจริงไหมไม่โดนด้วยนะครับผมติดกล่องแน่นอนเลย โอ้โหโดนช็อตนะครับโอ้ยเอ้า เหมือนจะโดนช็อตนะเมื่อกี้ เท่าที่จำได้นะครับ ต่อยไปต่อยไป โอ้โห buff มาเหมือนไม่ได้ buff เลยนะครับ อย่าไปหาเล่นเลยนะ อย่าไปหาเล่นเลยนะครับเนี่ย buff มาเหมือนไม่ได้ buff เลยนะ <laughs> โอ้โหเอสเรา นะครับ เอามาเล่นจริงๆก็ทำอะไรไม่ได้นะดูจาก ดูจากที่พี่เล่นเลยนะ คือแบบ มันไม่ได้ดีเลือดอะไรเลยอ่ะ เจอนิเจอนิโกริกะเราก็ดึงธงไม่ได้อยู่แล้วนะ เออ skill สองที่ว่าโดนง่ายขึ้นมันก็โอ้ ดูดิช้าใช่ป่ะดูดิ slow อ่ะมันจะโดนใครวะเนี่ย skill สองเนี่ย ใช้โดนใคร แล้วว่าเขาบอกว่า skill สองจะปรับให้โดนง่ายขึ้นอันนี้ปรับแล้วเหรอวะเนี่ย โดนง่ายขึ้นอะไรของมึงเนี่ย ไม่จะโดนง่ายขึ้นเลย ช้าเหมือนเต่าเหมือนเดิมอะ อะไรอะ จังหวะนี้ก็ดึงธงไปนะครับผม ดึงธงดึงธงดึงธงไป เราขอดึงธงแล้วกันนะครับเราทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ ทำได้แค่ดึงธงอะ ฮะ ต่อย ไม่เป็นไรครับ เต็มหน้าไปเลยครับโหแรงมากมากเลยครับผมสามพันกว่า <laughs> โคตรแรงเลยฮะ แรงเกินไปบางทีอ่ะ บางทีก็แรงเกินไปเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีครับผม แรงเกินไปมันก็แรงเกินไป แรงเกินไปนะ แรงเกินไปนะบางทีอ่ะโอ้โหสามพันสี่พันเอง ทำไมมันเบาอะไรกันขนาดนี้ ไปเคาน์เตอร์แล้ว นี่นี่มันโดนขัดจังหวะนะไม่เป็นไร โอ้โหเพื่อนดึงธงไม่ได้นะฮะ เพื่อนดึงธงไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับพอลการดีเอส ตัวแม่ง โคตรโศกังครับผมอย่าหามาเล่นเลยฮะ นะก็นะครับ ขออีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เล่นอีกตานึงแล้วกันเพราะว่า คลิปสั้นไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกตานึงเลยนะครับผม โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่กันในด่านของ stage บาลานีเอเอ้ยไม่ใช่บาลานีเออะไรอะครับอาราบาต้าโอ้โหพูดชื่อด่านผิดตลอดเลยนะเนี่ยนะครับผมนะตอนนี้เราก็มาเจอกับแชงคุนฟิล์มเลสสองตัวนิกะแล้วก็กราฟหนุ่มนะครับผม นะกราฟหนุ่มคานาโอนี่นี่เล่นกันเยอะมากเลยนะครับผมหลัง buff มาธรรมดาเลยครับตัวมันเก่งนะครับผมฝั่งนี้ก็มีอุลติกับแชงเก่ากับนิกะนะครับผมก็นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเกมนี้พี่สามารถ ชนะได้หรือเปล่านะครับแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะแพ้เหมือนเดิม เอ๊ะเรามัน buff มาแบบ buff มาน่าเกลียดมากเลยนะครับผม buff มาแบบอะไรอ่ะดึงธง มันก็แบบลดความเสียหายก็จริง โอเคครับมันติเราต้องดึงธงกลาง วิ่งช้ามาก เอ๊ะเรานะครับจังหวะนี้ skill ที่สองไปครับผม ติดติดแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้ว sense กูมันดี skill สองแม่งต้องติดคือติดกำแพงแน่ๆเคาน์เตอร์ไปครับผม อ้าวเรียบร้อย สวยครับ จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ อ่ามีคนมาตรงนี้ด้วย มีคนมาฝั่งนี้ด้วยครับไคโดด้วยโอ้ไว้ฮะ มันตัดเลือดนี่คือจบเลยนะ โอ้ยพายุไอ้เหี้ย พายุ กูมึงนี่แบบโอ้มลงไปหนึ่งทีนะผมต่อยต่อยเคาน์เตอร์ นี่ไปครับผมเคาน์เตอร์ไป นี่ dodge ไปต่อยต่อยต่อย dodge ได้ต่อยโอ้ย มาดิ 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 dodge โอ้โหไคโดแม่ง โคตรตึงเลยฮะ อ่ะพาไคโดไคโดไคโดตายนะไคโดอุ้ยไอสัตว์ โอ้คิงมา คิงแม่งมาว่ะทุกคน มาหาเราอ่ะอุลติเอาดิอุลติอุลติเอามันดิอุลติ คิวสองไป ว้าคาอินเชนโดนไหมไม่โดนฮะ ไม่โดนหรอก นี่เคาน์เตอร์ไป โอ้โหตาย ดูดิขนาดไคโดเรายังสู้ไม่ได้เลยครับผม ขนาดลุมมันนะ โดนพายุฆ่าตายด้วยเออเจริญพรนะครับ ไคโดแม่งเอาไคโดยังไม่ลงเลยครับ เมื่อกี้ฝั่งเรามีแชงนะครับแชงเก่าแล้วก็พี่หนึ่งคนนะลุมมัน เอาแม่งไม่ลงอะ เอสเรา บัฟมาก็นั่นแหละครับบัฟมาทำไมก็ไม่รู้อะเก็บเอาไว้ในคลังกันดีแล้ว เอาได้ไหม โอ้ยเอาพายุอีกแล้วพายุพายุพายุ เงี้ยเงี้ย นี่ไงโดนง่ายขึ้นเอ้ยไม่โดนโดนโดนตายตายตาย โดนอยู่โดนอยู่ หมื่นห้านะครับ เหมือนจะแรงนะครับแต่ก็โคตรเบาเลยนะ ไม่อยู่แล้ว แช็คมา เชิบเชิบ เชิบเชิบ เคาน์เตอร์ไปครับผม นี่โดนปาดไปปาดไม่โดนนะฮะวันนี้โดนไปหนึ่งทีครับผม หนึ่งทองต่อไหมไม่เอาครับเอานี้ดีกว่า นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่นี่ นี่นี่มันจะดึงทันหรือเปล่ามันดึงไม่ทันนะเอาดี มันดึงไม่ทันหรอกเอาดีๆครับผม พี่ดึงยังไงก็ไม่ทันนะโอ้โห ร้อยเลยฮะ นะครับรีวิวตามความเป็นจริงก็ประมาณนี้เลยนะครับ อย่าไปหาเล่นเลยนะพี่บอกแค่นี้แหละ นะครับอย่าไปหาเล่นเลยเล่นจริงๆมันประมาณนี้แหละ สเต็ปเราจะดีจะเก่งจะเลิศแค่ไหนนะครับไปเจออะไรอ่ะไปเจอไคโดไฮบิกเจอแชงฟิล์มเลสเจอนิกะโอ้โหเจอโซโลมันสู้ไม่ได้ เพราะงั้น สำหรับ โดนัทก็ประมาณนี้ครับผมรีวิวโดนัท โคตรกำ